สวัสดีชาววันอาทิตย์ แม่หมอมาบอกดวงค่ะ จากวันที่ 1 ถึง 5 มีนาคม 2568 หรือว่า 2025 กุมภาพันธ์ได้ผ่านไปแล้วนะคะ เริ่ม 1 มีนาจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ก็บอกตามพลังงานหน้าไพ่เหมือนเดิมนะคะ เป็นการบอกโดยรวม มิใช่ดวงส่วนตัว พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็เชิญรับฟังนะคะ 1 มีนาคมชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่องค์สังฆราชค่ะ ไพ่ของคนดี ไพ่ของคนที่เชื่อมั่นในความดี แล้วก็ชอบทำดี ชอบทำบุญ หรือคุณเป็นครูบาอาจารย์ที่มีผู้คนมีลูกศิษย์มาขอคำปรึกษาหรือว่าเรียนรู้สัญลักษณ์หน้าไพ่บอกอย่างนั้น วันนี้คุณอาจจะหาความรู้ก็ได้ ใฝ่ที่จะเรียนรู้ขั้นสูงสุด บางคนก็ศึกษาทั้งทางโลกและก็ทางธรรม เพื่อสิ่งที่ต้องการศึกษาให้ถึงที่สุด ให้ถึงแก่นแท้ พลังงานบอกอย่างนั้น หรือบางคนอาจจะไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือทำบุญในวันนี้ค่ะ วันที่ 2 มีนาคม ชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่ Judgment ข่าวดีค่ะ ข่าวดีจากการทำดี สิ่งดีๆได้เกิดกับคุณในวันนี้ จากผลที่คุณได้ทำที่ผ่านมา นี่คือสัญลักษณ์ของคำพิพากษา คำตัดสิน เรียกว่าทำดีได้ดี ทำอะไรจะได้อย่างนั้น แต่เป็นพลังงานที่บอกถึงสิ่งดีๆที่จะเกิดกับชาววันอาทิตย์ในวันนี้ จะเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะ วันนี้รอรับฟังข่าวดีได้เลย วันที่ 3 มีนาคม ชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่สองถ้วย ไพ่คู่รัก ไพ่ของคนใจดี มีคนอยากมาเจออยากมาพบ อยากเข้าหาคุณ คุณเป็นผู้ให้ที่ดี แล้วก็เป็นผู้รับที่ดี คุณจึงได้เจอ คู่ค้าคู่หุ้นส่วน แล้วก็มิตรแท้ที่ดีเหมือนกับคุณอย่างนี้ค่ะ ถ้วยสัญลักษณ์ของความพึงพอใจ ความรัก ความสุข วันนี้สิ่งที่จะเกิดกับคุณคือความสุข ความสมหวังนะคะ ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรัก วันที่ 4 มีนาคม ชาววันอาทิตย์คุณได้ไพ่เด็กถือเหรียญ ความสุข ความมั่นคง แล้วก็ความมั่นใจ เกี่ยวกับการเงินนะคะ วันนี้คุณจะ ไม่กระวนกระวาย ไม่เดือดร้อน ไม่หงุดหงิด มีความสงบร่มเย็น <laughs> มีความสุขค่ะ แล้วก็มีความมั่นใจในสิ่งที่คุณ จะเริ่มทำต่อไปนี้นะคะ ก็ยังเป็นวันที่ดีอยู่ 5 มีนาคมชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่คิงเหรียญค่ะ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คนที่ทำธุรกิจการค้าวันนี้ มีเงินเข้ารัวๆนะคะ พูดจาก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นไพ่สัญลักษณ์ที่บอกว่าคุณเป็นคนหาเงินเก่ง มีความเฉลียวฉลาดในการหาเงิน มีความฉลาด ในการสร้างอะไร ที่เป็นเงิน <laughs> ในสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำ จะออกมามีมูลค่า หรือว่ามีราคา มีคุณค่า ซึ่งสามารถเป็นตัวเงินก็ได้ เป็นสิ่งที่มีคุณค่า มีคนให้ความสนใจ เรียกว่าแม้แต่คำพูดก็ยังเป็นเงินเป็นทองอย่างนี้นะคะ ความคิดของคุณเยี่ยมยอดมาก คนทำมาค้าขายก็รุ่งเรือง เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แม่หมอนำมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจ ในการใช้ชีวิตของทุกคนในทุกวัน ก็ขอขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะคะ ขอบคุณด้วยใจค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ